ข้า ข้ากำลังจะไป นี่ นี่มันเร่าร้อนมาก
ท่าไม่ดีแล้ว เพลิงอีกาทองคำใกล้จะระเบิด
ไม่ไหวแล้ว ใครจะห้ามใจไหวกัน
ไม่ ข้าต้องเอาพลังที่ไม่สงบนี้ออกไป
ฮิฮิฮิ ไม่นะ ตื่นเต้นมากไปหน่อย
ใครน่ะ
ไม่นะ มังกรวารีนี่มีพลังของลมปราณราชันจักรพรรดิ ผู้หญิงเสียสติคนนี้จงใจจะเอาชีวิตข้าโดยไม่ถามไถ่สักคำ
ต้องการหนีงั้นเหรอ
อะไรเนี่ย เร็วมาก นี่คือพลังของลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นกลาง ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดี จิตสังหารนี่รุนแรงกว่าใครๆที่ข้าได้เจอ มันไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะหนี เช่นนั้น ข้าต้องพึ่งความสามารถพิเศษของข้าแล้ว อะแฮม สาวน้อย ดูพระจันทร์ดวงนี้สิใหญ่และกลม ดูท้องฟ้านี่สิ กว้างและไกล
การกระทำที่ผิดศีลธรรม ไม่สามารถให้อภัยได้
กะแล้ว บางครั้งความสามารถพิเศษของข้าก็ไว้ใจไม่ได้ การหนีคือแผนที่ดีที่สุด
อยากหนีงั้นเหรอ บรรลัยไปซะ
เวรแล้วไง ผู้หญิงเสียสติคนนี้นี่
หนังเหนียวนะ โอ้ มีคนกำลังมา
ผู้หญิงคนนั้นคือมนุษย์หมาป่า ตัวนิดเดียวแต่โหดเหี้ยมนัก
มีคนกำลังมาไม่ต่ำกว่าห้าคน ถ้าเจ้าไม่หนีไปเจ้าต้องซ่อนตัว
โอ้พระสงฆ์ จบแล้วหรอ อัศนีลวงตา ไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ